พบกับแพตตี้นะคะในช่วงของ Living and Cuisine ค่ะ เดือนนี้นะคะหลายคนทักแพตตี้นะคะว่าให้จัดระเบียบห้องใหม่ค่ะ เพื่อที่จะต้อนรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึงนี้ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ ดังนั้นนะคะแพตตี้ก็เลย plan ค่ะว่าจะ reorganize นะคะของใช้ภายในบ้านใหม่ทั้งหมดให้เป็นที่เป็นทางมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วย lifestyle item ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันและก็ดีไซน์กับ Marushi ค่ะ lifestyle item แบรนด์ใหม่ล่าสุด เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแพตตี้เนี่ยจะ reorganize ยังไง ซึ่งขั้นตอนแรกในการจัดเก็บข้าวของในห้องให้เข้าที่ เพื่อให้หยิบใช้ได้ง่ายนั้น เริ่มด้วยการแบ่งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ออกเป็นหมวดหมู่ โดยเลือกดูที่ฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป โดยไล่ไปตั้งแต่ของกระจุกกระจิกที่แพทเลือกมาเก็บไว้ในกล่องขนาดกระทัดรัด อย่างพวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้ค่ะ แต่สำหรับข้าวของที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักกว่านั้นหน่อย แพตตี้ก็มีกล่องใส่ของที่มาพร้อมกับล้อเลื่อน ที่ทำให้แพทไม่ต้องออกแรงเก็บเข้าเก็บออกให้เหนื่อยอีกด้วยค่ะ อย่างพวกผ้าเช็ดตัวที่นานๆทีจะนำออกมาใช้ค่ะ ส่วนกล่องใส่ของที่ไม่มีล้อเนี่ย แพทจะเลือกนำมาวางซ้อนต่อกันเป็นลิ้นชัก ใช้เก็บคอนเทนเนอร์ขนาดเล็กอีกทีค่ะ เพื่อเพิ่มเนื้อที่ในการใช้สอยภายในห้อง นอกจากนั้นยังสามารถนำข้าวของที่หยิบใช้บ่อยอย่างหนังสือ ที่แพทยังอ่านค้างไว้ ไปจนถึงซีดีเพลง แล้วก็หนังเรื่องโปรด ที่เอาออกมาดูกี่ทีก็ไม่มีเบื่อ ซึ่งการดีไซน์อันเรียบง่ายในสไตล์มินิมอลของ Marushi ในรูปแบบของพลาสติกใส transparency เนี่ย นอกจากจะทำให้แพตตี้มองหาข้าวของที่ต้องการได้ง่ายแล้ว lifestyle item เหล่านี้ยังสามารถกลมกลืนไปกับการตกแต่งภายในทุกรูปแบบของบ้านคุณเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนห้องครัว Marushi ยังออกแบบกล่องสารพัดประโยชน์ที่ใช้เก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในครัว ไม่ให้วางอยู่สเปะสปะ เสี่ยงกับการชำรุดเสียหายได้ค่ะ อย่างบรรดาชุดน้ำชาน่ารักน่ารักที่แพทมักจะนำออกมาใช้รับรองแขกพวกนี้ พอนำมาบรรจุอยู่ในกล่องคอนเทนเนอร์ขนาดกลาง ที่ผลิตด้วยเนื้อพลาสติกคุณภาพดีของ Marushi แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลว่าฝุ่นจะจับ นอกจากนั้นฝาปิดกล่องคอนเทนเนอร์ก็แข็งแรงทนทาน มีที่จับพอดีมือ ไม่ต้องกังวลว่าจะร่วงหล่นง่ายๆอีกด้วยค่ะ และสำหรับตู้เสื้อผ้านะคะแพตตี้ก็มีเคล็ดลับในการรักษาทรงของเสื้อผ้าให้คงรูปสวยไม่ยับง่าย นั่นก็คือการใช้ไม้แขวนเสื้อคุณภาพดีจาก Marushi ที่มีด้ามจับไม้ ซึ่งแม้จะมีน้ำหนักเบา แต่สามารถรับน้ำหนักได้มาก นอกจากนั้นนะคะหนุ่มๆที่ต้องใส่สูทไปทำงานทุกวัน อาจจะมีปัญหากับการเก็บเนคไทที่มักจะทำให้ไทเนี่ยยับอยู่บ่อยๆ แพทขอแนะนำไม้แขวนอเนกประสงค์ที่ใช้ในการแขวนเนคไทโดยเฉพาะค่ะ หรือคุณสาวๆเนี่ยจะนำไปแขวนบรรดาเข็มขัดก็ได้เช่นกัน ซึ่งนับว่าเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์สำหรับหนุ่มสาวแฟชั่นนิสต้าจริงๆค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าไอเทมต่างๆจาก Marushi เนี่ยสามารถตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ดีแค่ไหน เพียงเท่านี้แพตตี้ก็ประหยัดทั้งแรงทั้งเวลา แถมยังช่วยให้ห้องของเราเนี่ยมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย จะหยิบใช้อะไรก็ง่ายแสนง่าย ไม่ต้องค้นในห้องรกๆให้วุ่นวายอีกแล้วล่ะค่ะ หวังว่าคุณนะคะคงได้ไอเดียในการตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะคะกับ lifestyle item ที่แพตตี้นำมาฝากคุณในวันนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มพื้นที่นะคะที่น่าอยู่ในบ้านของคุณแล้ว ยังช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วย และเจอกันใหม่ค่ะกับแพตตี้และ Robinson Life Channel ในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ